ทุกๆเช้า หนูจะเดินลงจากคอนโดไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ที่หน้าปากซอย คนขี่ที่หนูเรียกใช้ประจำคือลุงชัด ลุงชัดเป็นวิน อายุ50กว่าๆ ตัวสูงผิวเข้ม ใส่เสื้อวินแบบซีดๆกับหมวกกันน็อกเก่าๆ แต่เขายังเป็นคนใจดี หนูไม่เคยคิดอะไรกับลุงหรอก จนเช้าวันหนึ่งลุงหันมายิ้มให้แบบไม่เคยยิ้มมาก่อน วันนี้แต่งตัวสวยนะหนู แค่นั้นแหละ หนูเงียบไปเลย หัวใจหนูเต้นไม่เป็นจังหวะ ตอนลุงเบรกรถตรงไฟแดง หนูนั่งซ้อนอยู่ข้างหลัง มือของลุงเอื้อมมาจับเอวหนูเบาๆ แบบไม่ทันตั้งตัว อุ้ยขอโทษนะ ลุงกลัวตก แต่ตอนพูด หนูรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่กลัวตก มันมีอะไรในน้ำเสียง ในมือที่แตะเบาๆ แต่นานเกินจำเป็น หนูก้มหน้าหลบลม แต่ในใจร้อนเหมือนแดดร้อนเลย เย็นวันหนึ่ง ฝนตกหนัก หนูติดฝนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ ลุงชัดโผล่มากางร่มให้ ไปกินข้าวด้วยกันไหม เดี๋ยวลุงเลี้ยงเอง หนูก็ไม่ได้โดนบันดาลอะไรให้หนูพยักหน้า ลุงพาไปกินร้านข้าวต้มข้างทาง แล้วเราก็นั่งกันนานกว่าที่จะควรเป็น ตอนกลับหนูนั่งซ้อนท้ายเหมือนเดิม แต่ความเงียบระหว่างเรามันอุ่นกว่าเดิมมาก วันถัดมา หนูนั่งซ้อนท้ายลุงเหมือนเดิม แต่คราวนี้ หนูวางมือไว้ที่เอวลุง ลุงหันมานิดนึง แต่ไม่พูดอะไร แต่หนูรู้เขารับรู้ได้แน่ๆว่าหนูเริ่มไม่เหมือนเดิม หนูก็ได้ทำเป็นจับพุงเล่น แล้วก็พูดแซวว่า ทำไมไม่ดูแลตัวเองเลย ไม่มีซิกแพคหรอ ทำไมอ้วนพุงย้อยขนาดนี้ ลุงเขาก็ขำ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เขาเอามือของเขามาจับพุงหนูเหมือนกัน หนูตกใจมาก แต่ไม่ขัดเขิน ลุงเขาจับพุงหนู พร้อมกับพูดบอกว่า แล้วนี่ล่ะ เรียกพุงหรือเปล่า ตัวเองก็มีเหมือนกัน เราหัวเราะกัน อย่างมีความสุข หลังจากนั้นเป็นวันเสาร์ หนูเดินผ่านจุดพักวินตอนเย็น ลุงเขากำลังนั่งรอลูกค้าอยู่คนเดียว เขาเรียกหนูอย่างเบาๆ เหนื่อยไหมล่ะวันนี้ เหนื่อยค่ะ แต่พอเจอหน้าลุงแล้ว หนูก็หายเหนื่อยทันทีเลย หนูตอบแบบไม่คิด พร้อมกับอมยิ้มน้อยๆ ลุงเงียบไปแล้วลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะเอื้อมมือมาลูบหัว แล้วจับแก้มหนูแบบเบาๆ แบบนี้ลุงจะใจแตกเอานะ อย่ามาแซวเล่นสิ หนูเงยหน้าสบตาเขา และเขาก็ก้มลงมานำริมฝีปากประกบที่หน้าผากหนูเบาๆ ตอนนั้นเหมือนเวลาหยุดไปชั่วครู่ แต่หนูกลับรู้สึกว่า วันนี้ ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากนั้นหนูก็ได้ซื้อข้าว กับก๋วยเตี๋ยว พยายามจะเข้าหาลุงเขาบ้าง หนูไปที่ห้องพักวิน เขาเปิดประตูให้ หนูเดินเข้าไปแบบไม่พูดอะไร ห้องเขาเป็นห้องเล็กๆ แต่สะอาด ผ้าห่มพับเรียบร้อย มีกลิ่นสบู่อ่อนๆ ติดอยู่ในอากาศ อย่าอยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่แน่ใจ ลุงเขาบอก หนูเดินเข้าไปใกล้ พร้อมกับพูดว่า หนูแน่ใจ แล้วพร้อมเผชิญปัญหามากค่ะ และเราก็ได้วางก๋วยเตี๋ยวกับกับข้าวที่หนูซื้อมา จากนั้นเราแนบชิดกัน ริมฝีปากประกบกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่เบาเหมือนครั้งก่อน มือใหญ่ของเขา สอดเข้ามา กอดหนูอย่างแน่นหนา แล้วเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานอย่างมีความสุข ในคืนนั้นหนูนอนในห้องเขา เรากอดกันแน่นใต้ผ้าห่มบางๆ เสียงลมหายใจของเขาหนักแน่น สะท้อนอยู่ข้างหูหนู มือของเขาลูบแผ่นหลังหนูอย่างช้าๆ แล้วกดจูบลงที่ไหล่ ไม่มีความพูดอะไร มีแต่ร่างกายของเราที่สื่อสาร กันชัดเจนกว่าทุกๆอย่างที่เป็นไปได้ หลังจากเช้าแรก หนูตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของลุง เขายังหลับตาอยู่ แต่แขนของเขายังโอบกอดอยู่แน่น หนูยิ้ม แล้วหอมแก้มเขาเบาๆ เขาลืมตาขึ้นแล้วพูดเสียงทุ้มๆ เมื่อคืนหนูทำให้ลุงเกือบลืมว่า ตัวเองเป็นใคร หนูตอบกลับ ลืมได้เลยค่ะ เพราะหนูจะทำให้ลุงจำได้ว่า ลุงเป็นของหนูคนเดียว เรายังไม่บอกใคร หนูยังนั่งวินเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่เขามองกระจกหลังแล้วสบตาหนู หนูรู้สึกว่าเราสองคนสมควรที่จะอยู่ด้วยกัน คืนหนึ่ง หนูไปหาลุงหลังจากเขาเลิกงาน ลุงเปิดประตูด้วยเสื้อกล้ามตัวเก่าๆ ผิวขาวอุ่นและกลิ่นเหงื่อเจือจนกับสบู่ ที่ทำให้หนูหลงรัก เราไม่ทันได้พูดกันมาก ลมหายใจเราปะทะกันยันทันที แผ่นหลังแนบฝาผนัง มือหนูอยู่ในมือเขา เราแนบตัวเข้าหากัน โดยอย่างไม่ได้นัดหมาย คืนนั้น เป็นคืนที่หัวใจของลุงกับหนูเข้ามารวบรวม เป็นดวงเดียวกัน และตอนตื่นมา ลุงเขาก็กอดไว้แน่น เหมือนจะไม่มีวันปล่อยหนูไปให้ใครอีกเลย